กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยละกันนะครับวิดีโอนี้คุณผู้ชมไหนดูที่ว่าเราจะไปทำงานอะไรกันเขามีงานชักล่องให้เราตรงบริเวณนี้คุณผู้ชมเอาไงดีอ่ะ อ๋อมันก็ต้องทำอ่ะเนาะคุณผู้ชมเนาะอ่ะก็ต้องทำละอ่ะจับเวลานี่เออ พูดคนเดียวมันก็ต้องทำอ่ะเพราะว่าผมจะมาชักล่องวางท่อนะคุณผู้ชมครับไปเดี๋ยวเอาซาหนีไปเลยแล้วกันนะเอ้ยซานี่ไปเลยนะครับผม ไปครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวซานี่ไปเลยแล้วกันครับ นี่โดดสูงเลยโดดแล้ว <coughs> มันต้องเป็นคนนี้ไปครับคุณผู้ชมครับ ลุยกันต่อครับนะผมไปกันต่อครับไปกันต่อนะคุณผู้ชมครับไปครับผม ฟืบอ่ะ มันจะลงทางไหนอ่ะ อันนี้ขุดไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับเราต้องเดินอ้อมแล้วครับคุณผู้ชมครับ เดินไปฝั่งนู้นดีกว่าเนาะ ฝั่งนู้นมันจะเข้าไปยังไงวะ น่าจะได้อยู่มั้ง ปึ๊บอ่ะไป ไปครับป้า อยู่กับซานี่นะครับผม เอส วาย ห้าร้อย เอช แล้วกันนะคุณผู้ชมครับ ต้นอะไรอะไรวะเนี่ย แม่อยากไปทำงานบนเขาจริงๆแต่มันขึ้นไปไม่ได้นะครับผม ปึ๊บ มันขึ้นไปไม่ได้ ตอนแรกจะให้ซานี่มาแค่ ช่วย เจ ซี บี นะแต่อันนี้ซานี่มันรันยาวเลยว่ะคุณผู้ชมครับมาซานี่นี่มันดีจริงๆครับคุณผู้ชมครับ รันยาวเลยรันยาวเลยนะครับผม ปึ๊บอ่า รันยาวรันยาวคือผมมองว่าเอาซานี่มาน่ะผมว่ามันจะเร็วกว่านะ ซานี่ตัวใหญ่อ่ะมันเร็วกว่า เจ ซี บี ไงนะครับผม เจ ซี บี มันขุดนานนะครับ โอ้กว่าจะเดินไปถึง อย่างนี้แหละรถขุดมันก็อย่างนี้แหละกว่าจะเดินถึงนะครับ เออแต่ว่ารถขุดมันดีไงมันทำนู่นทำนี่ได้ไง เดี๋ยวผมจะไปเริ่มตั้งแต่ฝั่งนู้นนะคุณผู้ชมเอางี้ผมเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย ปึ๊บ เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวเราต้องเริ่มตั้งแต่ตรงนู้นมา ขุดแป๊บเดียวแหละคุณผู้ชมมันวางท่อไง มันวางท่อมันวางท่อ เขาตีเส้นเหลืองให้เราเรียบร้อยแล้ว ปึ๊บมา บุงกีแรกครับผมบุงกีแรกเลยคุณผู้ชมบุงกีแรกเลย บุงกีแรกก็ใส่ นี่ โอ้โหได้อย่างเยอะ นี่ครับ โอ้โหได้อย่างเยอะ ไม่ต้องห่วงอะคุณผู้ชมไม่ต้องไปเทไกลครับเทตรงนี้แหละ โอ้โหเนี่ย อันนี้คือข้อดีของ เอาตัวห้าสิบตันมาเล่นนะผมห้าสิบตันมาทำงานนะครับ อ๋อมีหญ้าให้ขุดด้วยว่ะ ผมไม่แน่ใจว่าลึกขนาดไหนนะ เมื่อก่อนผมเอาเอา เจ ซี บี ขุดอะแม่งนานชิบหายเลย นะผม นานมากๆอะ นานแบบนานเลยอะคุณผู้ชม ปึ๊บอ่าโอ้โหแอร์เย็นๆครับแอร์เย็นฉ่ำครับผม บุงกีน่าจะประมาณสามคิวได้มั้งเนี่ยผมคิดว่านะ ชาติเจริญทรัพย์เคยรีวิวด้วยนะผม สำหรับ อ่า การ เอ่อสำหรับรถขุดคันนี้เนาะรุ่นนี้เนาะ มันอยู่ที่เหมืองนะครับรถขุดจะอยู่ที่เหมืองนะครับ อ่าใหญ่ขนาดนี้ต้องอยู่เหมืองนะครับเอามาเอามาแบบขุดงานหมู่บ้านไม่ได้นะครับมันแคบนะครับผม คือคือต้องอยู่โล่งๆอ่ะคุณผู้ชม ต้องอยู่พื้นที่โล่งๆอ่ะแต่นี่เรามาแบบ <laughs> มาเอาเอารถขุดห้าสิบตันมาชักล่องครับผม ตามจริงแค่นี้เอา เอา เจ ซี บี สองสองศูนย์ก็พอแล้วนะครับผม แต่ว่าในความเป็นจริงคือสองร้อยอ่ะมันก็ขุดได้เยอะแล้วนะครับผม ในความเป็นจริงนะแต่ว่าในเกมคือมันได้น้อยมากนะครับผม น้อยแบบน้อยเลยอ่ะ อ่ะถอย อันนี้ขุดได้ปะเนี่ย โอ้โหอันนี้ขุดไม่ได้ จะจำกัดทำไมวะเนี่ย โอ้โห ปึ๊บอ่ะ อ๋อนี่ดันอาร์มนะดันดันอาร์มจะอยู่ฝั่งขวานะครับของของมือเขานะครับ ดึงเข้าเป็นออกดึงออกเป็นเข้านะครับ แต่สวิงอะตรงกันนะครับเห็นไหมตรงกัน บูมบูมก็เออกดลงมันก็ลงนะครับดันขึ้นก็ขึ้นเออนี่ถูก นะครับผมแต่ว่าไออาร์มันจะงงหน่อยนะครับ มันขับได้ไงวะผมงงมากเลยนะน่ะขับแบบเนี้ยเนาะผมว่างงมากเลยนะ งงจัดเลยนั่นน่ะคุณผู้ชม ว่างงนะอ่ะว่ากันไปครับงงไม่งงก็แล้วแต่เขาอ่ะเราได้ขับดีอยู่แล้วเราได้ขับปกตินะครับผม ถ้าถ้าเราได้ขับไม่ปกติอันนั้นจะงงนะครับ แต่ว่ามันมันก็ขับได้อยู่แล้วเพราะว่าเรามัน setting ได้นะครับว่าจะให้โยกไปฝั่งนี้มันทำอะไร จะให้โยกไปฝั่งนี้มันทำงานอะไรนะครับ เออ โหดิน อยู่บนเขาค่อนข้างที่จะแข็งนะคุณผู้ชม แต่ว่ารถขุดเรามัน ก็มันแรงอยู่แล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะ มันแรงอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวฟันลากมาก็คือแบบมาสบายเลยอ่ะนะครับผมคือแบบตืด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 มาสบายเลยนะครับ ไม่ต้องแบบว่าออกแรงอะไรเลยนะครับเห็นไหมเอาฟันจิกมาเลยนะครับ ถ้าเราต้องการขุดที่จะแบบว่าถ้าดินดินมัน ดินที่แบบว่าดินใหม่อ่ะที่ดินที่แบบแบบดินดินใหม่ที่ยังไม่ได้ขุดอ่ะเราต้องใช้ฟันจิกนะคุณผู้ชม แต่ถ้ามันเป็นดินที่แบบว่าเราตักมาแล้วอ่ะเราเราใช้ไอ้บุ้งกีเนี่ยขูดมาก็ได้นะเห็นไหม ขูดมาก็ได้ไม่ไม่เป็นไรนะแต่ว่าดินใหม่เนี่ยมันต้องใช้ฟันนะครับ เห็นไหมต้องต้องแบบว่าบุ้งกีต้องตั้งแบบนี้นะแล้วก็ดึงเข้ามานะครับ เต็มแล้วค่อยยกนะครับผม ปึ๊บอ่ะ ถ้าเราแบบว่าใช้ไอ้หน้าดันมาอย่างเงี้ยมันจะไม่เข้าเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็กินแรงรถเปล่าๆนะครับ เราต้องใช้ฟันเนาะ เนี่ยต้องใช้ฟันจิกเอานะครับ มันจะกินแรงรถเปล่าๆคุณผู้ชม อุ้ย ชักล่องครับผมน่าจะสองวิดีโอครับคุณผู้ชม เดี๋ยวพาเอาท่อมาวางด้วยท่อน่าจะเป็น เจ ซี บี นะครับผม ท่อในงานท่อน่าจะเป็น เจ ซี บี เออว่ะเรายังไม่ได้วางท่องานสระเราเลยนี่หว่า เดี๋ยวจะกลับไปวางอยู่อนาคต เดี๋ยวมาเล่นแมปนี้ก่อน ใครอยากให้ผมทำอะไรในแมปนี้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวจะถ้าแบบว่ามีงานที่แบบว่ามันขุดสระริมทะเลได้ผมก็จะรับให้นะครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะขุดได้หรือเปล่านะริมทะเลอ่ะ ขุดสระริมเลอะไรอย่างเงี้ย ว่าไปครับว่าป้า โอ้โหสวยนะเนี่ยแหม งานชักล่องครับผม ขุดล่องวางท่อนะครับ ถอย ไปไปไป อือดินค่อนข้างที่จะแข็งนะคุณผู้ชม คือต้องต้องออกแรงอะรถรถต้องออกแรงพอประมาณอะ โอ้แดดร้อนมากคุณผู้ชมผมไม่อยากลงจากรถเลยเนี่ย แดดมันร้อนจัดๆเลยเนี่ยร้อนจีมันนี่แจ๋เลยนะ อ่ะคุณผู้ชมครับโอเคเดี๋ยววิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับวิดีโอหน้าเดี๋ยวพามา อ่าตรงลาก อ่านี่ครับเดี๋ยวขุดยาวไปนี่กันต่อนะครับสำหรับวิดีโอหน้าสวัสดีครับ แล้วก็เดี๋ยวจะวางท่อเลยนะครับผม